สวัสดีจ้าทุกคนเมืงงูด้วยจ้างูลอกคาบมาจากเครือกกล้วยนะจ้ะเนาะไปตัดกล้ย ah กวยมเฮ็ดกล้วยชาแม่เห็นยุเครือกล้วยนะจ๊ะเป็นตัวเลขพ่อมนะจ้ะเน,ะน,น,เนา,เาะเนี่ยเพื่อนเพื่อนว่าเลขยังจช่เนี่ยโอยหัวงูก็เป็นตัวเลขนะจ้ะเนาะดูตาด้วยงูลอกคาบดูตาสองตาปากก็มีด้วยนี่นี่นี่ ไม่ออกจากกันเลยนะคะรอกคับดูสิคะเป็นตัวเลขด้วยนี่นี่นี่ตัวยาวด้วยจ้ะเพื่อนๆว่างูอะไรงูหยางจ้ะงูหยางงูหยางแม่ว่างูเขียวที่แม่บอกจังหดจังมาอยู่กับเคือกวยยาวนะจ้ะน้องปุ่นตัวยาวหางแหลมแหลมหางแหลมแหลมหางแหลมแหลม เนี่ยโอ้จะเป็นโชคของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้หัวเขาก็มีตัวเลขด้วยนะคะดูทีค่ะดูทีค่ะดูมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆนี่ดูหัวดูหัวดูหัวอีกทีหนึ่งหัวด้วยจะหัวมันหัวหัวงูจะหัวงูนี่หัวงูเป็นตัวเลขนะจ้า โอ้ยงูอย่างน้อยเนี่ยน้อเป็นตัวเลกแบบนี้ว่านี่แม่ก็รู้ไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นตัวอะไรลองท่ายดูที่ค่ะว่างูเป็นทุกตัวอะไรตัวเลขตาสองตาเห็นชัดเจนเลยค่ะนี่ชัดเจนชัดเจนไม่เคยเห็นใกล้ๆแบบนี้นะคะ ยาวยาวยาวดูลายเขาจีบลายเขาสวยด้วยเป็นลายไทยงูตัวนี้เป็นลายไทยนี่จ้าดูกันเลยอยู่กับเครืกอกล้วยไม่เคยเห็นเขาไปอยู่ได้ยังไงขอดอยู่กับเคลือกล้วยกับหวีกล้วยนีน่ด้านทางท้องน,นะคะท้องมัน ท้องท้องอันนี้มานี่เป็นหลังนี่เป็นหลังลายสวยสวยนีขานี่ะนี่าดูมาเรื่อยๆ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 นะคะนี่มาหาหัวก็แล้วมาหาหัวก็แล้วนี่ตัวเล็กตัวเล็ก เลขตัวเลขทุกคนว่าตัวเลขอะไรเป็นเลขไหมคะดูที่ปาหัวสวยมากเลยตาสองตาแล้วมีปากเดี๋ยวข้างๆแม่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะเนี่ย,ยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูให้ทุกคนดูนะคะนี่จ้าพามาดูแค่นี้นะคะ ใช่จีบงูอะไรค่ะ